สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ไฟกันแล้วศิริศักดิ์ซัดกลับอย่ามัวแต่มโนประชาธิปัตย์โวมีหลักฐานทหารยุ่งเลือกตั้งศิริศักดิ์ยันชุมพรไม่มีเสตอเต่าซัดอย่ามัวแต่มโนประชาธิปัตย์ยันมีทหารเข้ายุ่งเลือกตั้งซ่อมแต่ไม่ใช่ทัพภาคสี่ราเมศย้ำทหารยุ่งเลือกตั้งซ่อมชุมพรยันมีหลักฐานประชาชนทุกหมู่บ้านส่งข้อมูลให้วันหนึ่งน่าจะได้ใช้แฉซ้ำหลังแถลงข่าวมีใครโทรหาใครบ้างย้อนศิริศักดิ์ไม่ได้มโนไปเองแต่เป็นเรื่องจริงอัดกลับพิลึกให้ทหารมาเฝ้าหน่วยลอตอ นายศิริศักดิ์ อ่อนละมัยอดีตสสชุมพรหกสมัยที่เพิ่งยื่นใบลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงให้นายชวลิต อาจหาญหรือทนายแดงผู้รับสมัครเลือกตั้งซ่อมสสชุมพรเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่ากรณีที่พรรคการเมืองบางพรรคออกมาระบุว่ามีนายทหารชื่อเสตอเต่านำกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชุมพรเพื่อช่วยผู้สมัครบางคนนั้นตนยังไม่เคยได้ยินข่าวและไม่รู้ว่าเสตอเต่าคือใครเพราะตอนนี้มีแต่เสี่ยตอเต่าคือตนที่มีชื่อเล่นว่าตึงเท่านั้น ข่าวที่ออกมาคงเป็นเพียงแค่การใช้ตีปลาหน้าไซเพราะมีการปล่อยข่าวว่าจะมีทหารเข้ามาจับกุมการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งของผู้สมัครบางคนที่กำลังให้นักการเมืองท้องถิ่นผู้นำชุมชนและอสม.บางกลุ่มออกติดต่อซื้อเสียงผู้มีสิทธิเลือกตั้งเหมือนที่เคยทำมาตลอดในฐานะตนกับคนที่ให้ข่าวเรื่องนี้รู้จักคุ้นเคยกันอยากขอร้องให้บุคคลดังกล่าวลงมาในพื้นที่แล้วสอบถามชาวบ้านเองดีกว่าจะได้หูตาแจ้งอย่ามัวแต่นั่งมโนอยู่ที่กรุงเทพให้ข่าวเป็นวันเท่านั้นมันน่าอาย ผมนี่แหละเสี่ยตอเต่าตัวจริงที่กำลังทำหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงที่ผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐไม่ใช่เสตอเต่าอะไรที่ไหนหรอกเป็นไปไม่ได้ที่กำลังทหารนับร้อยจะเข้าพื้นที่จังหวัดชุมพรโดยไม่มีใครรู้เพราะชุมพรตอนนี้ไม่ได้อยู่ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานทหารเขามีระเบียบวินัยไม่เหมือนนักการเมืองที่ไร้ระเบียบวินัยไหนๆก็ให้ข่าวว่ามีกำลังทหารเข้ามาแล้วผมก็อยากเรียกร้องให้ผบ.ทบ.และแม่ทัพภาคที่สี่ส่งทหารเข้ามาชุมพรจริงๆเพื่อคอยจับพวกที่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งน่าจะดีนายศิริศักดิ์กล่าว ด้านนายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประสานงานส่วนกลางกล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดในการเลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งจังหวัดชุมพรและเขตหกจังหวัดสงขลาว่าในส่วนเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดชุมพรขณะนี้นอกจากพยานหลักฐานของคณะทำงานในพื้นที่ที่มีอยู่แล้วประกอบกับมีประชาชนในพื้นที่ที่พร้อมส่งข้อมูลให้ตลอดเวลาโดยประชาชนที่อยากเห็นการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมก็จะร่วมด้วยช่วยกันวันหนึ่งคาดว่าน่าจะได้ใช้ประโยชน์แต่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยในตอนนี้เพราะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะเป็นผู้พิจารณานายราเมศกล่าวต่อว่าตนไม่ขอตอบโต้นายศิริศักดิ์ อ่อนละมัยอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ลาออกจากพรรคแล้วไปให้การสนับสนุนผู้สมัครชุมพรของพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่าตนคิดไปเองแล้วให้สัมภาษณ์อันนี้ไม่จริงเพราะในพื้นที่มีการดำเนินการดังกล่าวจริงซึ่งตนเห็นด้วยกับนายสาธิตวงศ์หนองเตยสสตรังพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งเขตหนึ่งชุมพรที่ให้ผู้บัญชาการทหารบกผบ.ทบ.ตรวจสอบย้อนหลังไปก่อนที่ตนได้แถลงข่าวแล้วหลังจากแถลงข่าวก็เหมือนเป็นผึ้งแตกรังแยกย้ายกันไปความจริงน่าจะรู้ว่าคืนหลังผมแถลงข่าวมีใครโทรศัพท์หาใครพูดจาเรื่องอะไรบ้างวันหนึ่งถ้ายังไม่จบอาจจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในส่วนของพรรคเราลุยหาเสียงดีกว่าเสียเวลามาโต้เถียงกันไปมาไม่มีประโยชน์ส่วนเรื่องที่นายศิริศักดิ์เรียกร้องให้ผบ.ทบ.ส่งทหารมาเฝ้าเขตเลือกตั้งหลักการเรื่องนี้ไม่มีอะไรยากหน้าที่ดังกล่าวเป็นของกกต.เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องการเลือกตั้งไม่เกี่ยวกับทหารแต่ถ้าจะส่งมาขอให้ออกเป็นคำสั่งว่ามาดูแลเรื่องเลือกตั้งก็แปลกพิลึกดีหากเป็นเช่นนั้นแต่เชื่อว่าผบ.ทบ.ท่านทราบหลักการนี้ดีไม่ใช่ใครจะร้องขออะไรแล้วทำตามหมด คำถามของพรรคประชาธิปัตย์กรณีทหารกว่าหนึ่งร้อยคนชำแรกแทรกไปในเขตเลือกตั้งซ่อมที่หนึ่งชุมพรเป็นคำถามที่มีสองเป้าหมาย หนึ่ง ถามพลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก สอง ถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคล้ายกับเมื่อพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ในฐานะแม่ทัพภาคที่สี่ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ในกองทัพภาคที่สี่ผมสั่งเด็ดขาดห้ามเข้าไปยุ่งการเมืองทุกอย่างก็จะจบไม่มีความจำเป็นอะไรที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะต้องตอบหรือพลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้จะต้องให้คำอธิบาย เมื่อเห็นการออกโรงของนายสาธิตวงศ์หนองเตยกับการออกโรงของนายเทพไทยเสนพงศ์ที่ล้วนเป็นขุนพลจากพรรคประชาธิปัตย์ก็ชัดเจนว่านี่ย่อมเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองจนกว่าจะถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคมอย่างแน่นอนไม่ว่าการปรากฏขึ้นของทหารกว่า หนึ่งร้อย คนในพื้นที่เลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งชุมพรจะมีความเป็นมาอย่างไรแต่ใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้เท่ากับไปแหย่รังแตนที่เป็นความจัดเจนเป็นตะกอนนอนก้นอยู่ทั้งภายในพรรคประชาธิปัตย์และสังคมไทย นับตั้งแต่หลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นภาพเดียวกับที่เคยเกิดในยุคจอมพลป.พิบูลสงครามและจอมพลถนอมกิตติขจรเป็นประสบการณ์ที่พรรคประชาธิปัตย์เคยต่อกรกับพรรคเสรีมนังศิลาปี สองพันห้าร้อย และพรรคสหประชาไทยปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จากทหารในชุมพรจึงนำไปสู่ทหารในนครศรีธรรมราชเมื่อมีเสียงร้องจากประชาธิปัตย์ทุกสายตาไม่เพียงจ้องไปยังพลเอกประวิตรแต่ยังจับจ้องไปยังนายสันติพร้อมพัฒน์ในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งหรือนี่จะเป็นงานลับที่แม้แต่ผู้อำนวยการเลือกตั้งก็ไม่ได้รู้หรือเป็นกลยุทธ์ที่พรรคพลังประชารัฐเคยใช้และกำชัยมาอย่างต่อเนื่องในห้วงการเลือกตั้งซ่อมครั้งแล้วครั้งเล่าเพียงแต่คราวนี้ประชาธิปัตย์ไม่นิ่งเหมือนตอนนครศรีธรรมราช ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ